One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่ชอบการเสี่ยงโชคกันทุกๆท่านนะครับสำหรับช่องโชคมีมาวันนี้ก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะนำเสนอนะครับตัวเลขนะครับที่ทาง เจ๊ต่ายนะครับได้ไปทำการเสี่ยงเซียมซีที่ศาลแม่ย่าตะเคียน อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ ก็ถือว่ารอคอยมาเนิ่นนานเหมือนกันนะครับสำหรับในงวดงวดหนึ่งนะครับกว่าจะถึงวันพระนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับทางผมกับคุณต่ายนะครับก็ได้ไปไหว้แม่ย่าตะเคียนนะครับที่ศาลแม่ย่าตะเคียนอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ ก็ได้นำ ดอกไม้กับข้าวนะครับของหวานนะครับไปถวายแม่ย่าตะเคียนนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับทางคุณต่ายก็ได้ทำการเสี่ยงเซียมซีนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันโกนนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระแล้วก็เลยว่าเออไปวันนี้ดีกว่านะครับ สำหรับตัวเลขที่เสี่ยงเซียมซีมาได้นะครับนั่นก็คือ หมายเลขห้าเก้า หมายเลขห้าเก้า ขอย้ำเลยนะครับว่าห้าเก้านั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเสี่ยงเซียมซีง่ายมากเลยนะครับคือเขย่าแค่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กสองครั้งก็ออกมาแล้ว ก็ ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับจงโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ
So much I don't know. I lost count and my sense of direction. I am fighting against my own emotion. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what.